นี้เป็นที่จับตานะครับว่าการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ออกจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยเป็น after shock ของปฏิบัติการเขย่าเก้าอี้สามปหรือไม่เพราะว่ามีกระแสข่าวครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ทางนายนางนฤมลรวมถึงร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยพยายามจะไปล็อบบี้พรรคเล็กพรรคน้อยรวมถึงพรรคต่างๆในขั้วของพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้โหวตคว่ำนายกแต่สุดท้ายไม่สำเร็จจนทำให้ตัวเองถูกปลดครับ หากย้อนไปเมื่อวานนี้นะครับสามปปที่หนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปที่สองก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและปที่สามบิ๊กป๊อกนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้หารือกันก่อนจะมีพระบรมราชโองการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงปลดนางนฤมลพินโยสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ซึ่งการปลดครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสว่าร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลพยายามไปล็อบบี้ให้สสโหวตคว่ำพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมให้เหตุผลว่าพลเอกประยุทธ์บริหารงานผิดพลาดหลายอย่างในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่พลเอกประยุทธ์ได้พลิกเกมกลับมาทันนะครับก็ผ่านการลงมติผ่านศึกซักฟอกมาได้ฉลุย ถึงแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะไปกราบขอโทษที่มูลนิธิป่ารอยต่อแล้วก็ตามแต่การกลับเกมครั้งนี้เนี่ยทำให้สามปเห็นตรงกันว่าจะไม่ปล่อยให้ร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลอยู่ต่อนะครับเพราะว่าอาจจะทำลายรัฐบาลและพรรคได้ เนื่องจากทั้งสองคนพยายามแทรกแซงการทำงานหลายอย่างจนเกิดผลเสียกับรัฐบาล และที่สำคัญพยายามจับมือขั้วตรงข้ามจัดตั้งรัฐบาลเองและจะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกแทน นี่จึงกลายเป็นเกมที่ร้อยเอกธรรมนัสต้องการจะวัดใจเขย่าเก้าอี้สามปอจริงหรือไม่เรื่องนี้เนี่ยทำให้นักวิชาการหลายคนออกมาวิเคราะห์ออกมาแสดงความคิดความเห็นกัน อย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตวิเคราะห์ว่าการจะหาใครมาทำงานแทนร้อยเอกธรรมนัสสามารถทำได้นะครับแต่การจะหาคนที่สามารถทำงานการเมืองในการเป็นมือประสานสิบทิศเหมือนกับร้อยเอกธรรมนัส อันนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องง่าย ดังนั้นเกมการเมืองหลังจากนี้เชื่อว่าอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนต่อในด้านการทำงานของนายกแน่นอน ซึ่งตัวของร้อยเอกธรรมนัสเหมือนกับระเบิดเวลาตราบใดที่ยังมีความเป็นสมาชิกภาพของสสอยู่ร้อยเอกธรรมนัสยังมีฤทธิ์ควบคุมเสียงในพรรคพลังประชารัฐได้บางส่วนอยู่ก็อาจจะทำให้ซีกของร้อยเอกธรรมนัสไปเข้าข้างฝ่ายค้าน และทำให้รัฐบาลต้องทบทวนกันใหม่ อนาคตเชื่อว่าร้อยเอกธรรมนัสเหมือนเสือติดปีกนะครับถ้าจะกลับไปทำงานในระดับท้องถิ่นให้ประชาชนยอมรับและเชื่อมั่นก็คงทำได้และอาจจะเป็นการสร้างพรรคใหม่หรือไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่นๆก็ได้ ส่วนทิศทางของพรรคพลังประชารัฐนั้นก็ยังคงอยู่ได้ครับแต่การเลือกตั้งสมัยหน้าคงเป็นเรื่องยากที่ประชาชนจะยอมรับ ท้ายที่สุดแล้วอาจจะมีการรีแบรนด์พรรคการเมืองใหม่ก็เป็นไปได้ไปฟังเสียงอาจารย์วันวิชิตครับ
คือยังไงซะพลังประชารัฐก็คงดำรงอยู่แบบนี้แต่ว่าอยู่ในสภาพที่เตรียมย่อยสลายนะครับอาจจะเป็นการ rebranding ของพรรคการเมืองใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาและจะมีขั้วพลังประชารัฐย้ายออกไปนะครับพรรคการเมืองที่อย่างเช่นที่คุณฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยกำลังจะเกษียณหลังสามสิบกันยายนนี้นะจะจัดตั้งพรรคการเมืองเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นพรรคการเมืองที่เสนอหรือผลักดันคุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบก็ได้ นะครับเพราะว่าการดำรงอยู่ของพลังประชารัฐณขณะนี้มันอยู่แค่อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าเสื่อมกับทรุด
ขณะที่วันนี้พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าได้พูดคุยกับพลเอกประวิตรในปมการปลดร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลหรือไม่นะครับพร้อมกับย้อนถามสื่อว่าจะคุยเรื่องอะไรให้ไปดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งทุกวันนี้รู้สึกสบายใจมาโดยตลอดแต่การปรับเปลี่ยนครั้งนี้เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินดีขึ้นไปฟังเสียงนายกครับ
เปลี่ยนเรื่องอะไรอ่ะ
ในเรื่องที่ว่าจะปรับครมหรือว่าการเดินหน้าต่อ
ไปดูมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ท่านนายกวันนี้สบายใจขึ้นไหมคะกับเรื่องการเมืองอะค่ะท่านนายกสบายใจไหมคะ
อะไรนะ
เรื่องการบริหาร
ก็ผมก็สบายใจมาโดยตลอดนะเนาะแต่เป็นเรื่องที่นายกก็ทำไมต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ให้มันเกิดผลดีกับทางรัฐทางการบริหารการแผ่นดินเนาะ เพราะวันนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปดูว่า
ด้านพลเอกประวิตรที่วันนี้มีวาระเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติครั้งที่สามและจู่ๆก็เปลี่ยนสถานที่ประชุมกระทันหันนะครับไปเป็นที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด ซึ่งนี่เป็นที่สังเกตครับว่าการเปลี่ยนสถานที่กระทันหันแบบนี้เพราะว่าต้องการเลี่ยงการตอบคำถามปมร้อยเอกธรรมนัสกับนางนฤมลพ้นจากตำแหน่ง รวมถึงประเด็นโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ โดยเฉพาะตำแหน่งเลขาธิการพรรคนะครับที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นอยู่มองกันว่านายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเป็นกรรมการบริหารพรรคน่าจะเป็นตัวเต็งหากมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ ขณะเดียวกันนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันว่าสมาชิกภายในพรรคพลังประชารัฐยังเหนียวแน่นทุกคนในพรรคฟังหัวหน้าและฟังนโยบายพรรค ยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างนายกกับสสภายในพรรคไม่ห่างเหินกัน เชื่อว่าสสทุกคนจะไม่ลาออกตามร้อยเอกธรรมนัสแน่นอนเพราะไม่มีอนาคตทางการเมือง ดังนั้นก็คงต้องจับตาดูกันครับคุณผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วจะมีการปรับครม.ครั้งใหม่หรือไม่นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกจะออกมาพูดว่าจะไม่มีการปรับครม.ไม่มีการปรับคนก็ตามครับ ก็สอดคล้องกับ นายวิษณุเครืองามนะครับที่เมื่อวานนี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุชี้ชัดไว้ถึงตรงนั้นจะเว้นว่างไว้ก็ได้เหมือนกัน